ด่วน Bitcoin พุ่งแตะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะคะ อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทเลยค่ะ
Bit Bangkok.
ในขณะนี้นะคะ Bitcoin ได้ทำสถิติได้สูงที่สุดในรอบปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ หรือว่าถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะคะ ก็คืออยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทเลยค่ะ การเพิ่มขึ้นของราคา Bitcoin นะคะ ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นบวกไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวของธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศของสิงคโปร์นะคะ ก็คือธนาคาร บี ดี เอส นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจ้า Bitcoin นะคะ มีความพุ่งอย่างรุนแรงนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เราจะทดสอบเจ้า Bitcoin นะคะ ว่าจะอยู่ในระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ได้นานแค่ไหน และถ้าหากเดือนตุลาคมนี้นะคะ Bitcoin นะคะ ได้อยู่ในระดับที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะคะ แพรก็มองว่า Bitcoin นะคะจะมีการปรับตัวขึ้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะเนื่องจากว่าปัจจัยหนุนสำคัญนะคะ ที่ทำให้เจ้า Bitcoin ได้กลับมาพุ่งนั้นนะคะ ก็คือการที่นักลงทุนรายย่อยนะคะ ได้มีความเชื่อมั่นในของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างเช่น PayPal หรือว่า Square นั่นเองค่ะ และทั้งสองบริษัทยักษ์ใหญ่นี้นะคะ ทั้ง PayPal และก็ Square นะคะ ได้มีการนำเงินจากบริษัทมาลงทุนใน Bitcoin นั่นเองค่ะและจะทำให้เราได้เห็นเลยนะคะ ว่าช่วงที่ผ่านมานี้นะคะ ตลาดเงินในดิจิตอลนะคะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยค่ะ แต่ในทางกลับกัน Bitcoin นะคะ มีการเพิ่มขึ้นในขณะที่เหรียญบางตัวนะคะร่วงลดลงนั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะ Bitcoin นะคะกำลังเจอแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ค่ะเราจะต้องดูอย่างใกล้ชิดเลยนะคะว่า Bitcoin จะสามารถทะลุไปได้หรือไม่ และนักลงทุนส่วนใหญ่นะคะ ก็ยังเชื่ออีกว่า Bitcoin จะสามารถแตะพุ่งทะลุได้อีกภายใน หนึ่ง เดือนข้างหน้าค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราได้รู้กันอยู่แล้วว่าราคา Bitcoin ได้มีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง นับตั้งแต่แตะจุดที่ต่ำเมื่อ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โดยปัจจุบันนี้นะคะ เหรียญคริปโตเบอร์หนึ่งของโลกนะคะ ได้มีการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ถือว่าสูงที่สุดในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ และนักวิเคราะห์นะคะ ได้มีการวิเคราะห์ไว้ว่า Bitcoin นะคะ จะมีการพุ่งแตะที่ได้สูงมากกว่านี้อีกแน่นอนภายใน หนึ่ง เดือนข้างหน้าค่ะ และนักลงทุนส่วนใหญ่นะคะ เริ่มมีแนวโน้มที่ดีกับเจ้า Bitcoin และคาดหวังว่าสินทรัพย์ใน Bitcoin นะคะ จะมีการเพิ่มขึ้นสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในอีก หนึ่ง เดือนข้างหน้าค่ะ และแอนโทนี ปอมเปียโนนะคะ ได้มีการกล่าวไว้ว่า Bitcoin นะคะ จะมีการแตะอยู่ที่ สี่แสน ดอลลาร์ในระยะยาวค่ะ ดิจิตอลนะคะ จะมาแทนที่อนาล็อก และ Bitcoin จะไปแทนที่ทองคำค่ะ ในการสัมภาษณ์เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมากับทางปีเตอร์แมคคอแมกนะคะ ได้มีการกล่าวไว้ว่า Bitcoin นะคะ จะมีการแตะอยู่ที่ สี่แสน หรือว่า สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ด้วย Market Cap นะคะ ในระดับ แปด ล้านล้านดอลลาร์นะคะ จากข้อมูลของปอมเปียโนค่ะ Bitcoin นะคะ จะทำลายสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาลอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่า บี ที ซี นะคะ จะมาแทนที่ทองคำในรูปแบบของดิจิตอลนะคะ ซึ่งมีสินทรัพย์ที่สูงที่สุดในโลกค่ะ และปอมเปโนนะคะ ก็ได้มีการกล่าวไว้อีกว่า Bitcoin นะคะ จะกลายเป็นตลาดที่ใหญ่ยิ่งกว่าทองคำนั่นเองค่ะ สมมุติว่ามันมีมูลค่าอยู่ที่ แปด ล้านล้านดอลลาร์นะคะ และถ้าหากว่าเราเอาไปเทียบกับทาง Bitcoin ซึ่งอยู่ที่ สี่แสน ดอลลาร์ หรือว่า สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะคะ และคุณคิดว่าตลาดทองคำและตลาด Bitcoin จะเทียบเท่ากันหรือไม่ แพ้ว่าไม่ค่ะ เพราะว่ามันจะดีมากกว่านั้นค่ะในการที่ปอมนะคะ เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาเชื่อในการทำนายว่า Bitcoin จะแตะอยู่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ โดยที่เขานะคะ คาดการณ์ไว้ว่า Bitcoin จะแตะอยู่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ สื่อด้านการเงินระดับโลกอย่างบูมเบิร์กนะคะ ได้มีการเผยไว้ว่าทำไมราคาทองคำและราคา Bitcoin จะยังคงพุ่งอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ไมค์แมคโกน นักวิเคราะห์สินค้าโภคภัณฑ์ระดับอาวุโสของบูมเบิร์ก แมคโกนนะคะ ได้มีการพูดถึงสาเหตุที่ Bitcoin นะคะ จะพุ่งแตะอยู่ที่ สี่แสน ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จากราคา สี่แสน บาท อาจไปถึง สาม ล้านบาทใน ห้า ปีข้างหน้านี้ค่ะ แมคโกนะคะ ได้มีการกล่าวเสริมอีกด้วยนะคะว่าถึงแม้ว่า Bitcoin นะคะ จะโตขึ้นมามากแล้ว แต่การซื้อขายก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งปัจจัยมหาภาคเหล่านี้นะคะ จะทำให้เราได้เห็นเลยค่ะว่าราคาทองคำและราคา Bitcoin นะคะ จะสูงขึ้นอีกเรื่อยๆ ในช่วง ห้า ปีนี้นะคะ และนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้รู้นะคะว่าราคาทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุดที่ควรค่าแก่การลงทุน ถึงแม้ว่ามันจะมีการเติบโตที่น้อยกว่า Bitcoin ก็ตามค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากใครที่อยากติดตามบทข่าวสารดีๆ รวมถึงงานสัมมนาดีๆ ในวงการคริปโตเคอเรนซีต้องติดตามไปที่ Bit Bangkok เลยค่ะ สำหรับวันนี้แพรขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย